สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกโคลัมไบน์สวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ อีกแบบหนึ่งนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แต่จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านในนะคะ ทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 จะสวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เราก็จะกดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วค่อยดึงค่ะ กดริบบิ้นลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานเส้นที่4นะคะ เราจะนับมา4ช่องนะ นี่นะคะ1 2 3 4นี่นะ จับเอาริบบิ้นหมุนมาเลย แบบนี้ก็จะชน1รอบพอดีนะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่4นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นยาวนะคะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้เลยนะ ให้ออกมาฝั่งขวามือนะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ เส้นด้านล่างนี้นะคะ จับริบบิ้นพับเอียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พาดไปในลักษณะนี้นะ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเสียบลงไปตรงฐานนะคะ หลังเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วเอียงในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนี่นะ แล้วค่อยดึงค่ะ ในแบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะคะ เราจะจับเอากลีบด้านบนนี่นะ สวมเอาอีกกลีบหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะว่าจะตัดแบบไหนนะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ นี่นะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกโคลัมไบต์สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ